ข้าราชการสามารถที่จะใช้สิทธิ์เบิกเงินค่ารักษาของบุตรได้กี่คน สำหรับในประเด็นนี้เนี่ยศาลปกครองได้มีคำวินิจฉัยซึ่งเป็นกรณีศึกษานะครับผมได้นำเอามาพูดคุยในคลิปนี้เนี่ยเป็นคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อหนึ่งห้าศูนย์สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับกรณีศึกษานี้เนี่ยก็คือผู้ฟ้องคดีได้ยื่นฟ้องต่อ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็ กรณีนี้ก็คือผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นมารดา ของเด็กชาย เอ นะครับได้ยื่นได้ยื่นคำขอเบิกเงินค่ารักษาพยาบาลของบุตรต่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของนายบีซึ่ง เป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของเด็กชาย เอ นะครับ แต่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้มีหนังสือแจ้งว่าไม่สามารถจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลบุตรตามคำขอของผู้ฟ้องคดีได้นะครับเนื่องจากว่าขัดต่อระเบียบ ว่าด้วยสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของพนักงานส่วนท้องถิ่นเพราะนายบีนายบีนะครับได้ยื่นคำขอเบิกเงินค่ารักษาพยาบาลบุตรสามคนเรียงตามลำดับการเกิดก่อนหลังตามสิทธิ์ที่จะได้รับเงินสวัสดิการ การรักษาพยาบาลตามระเบียบดังกล่าวไปแล้ว นะครับ เด็กชาย เอ เนี่ยเป็นบุตรซึ่งยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งนับเรียงลำดับการเกิดก่อนหลังแล้วเนี่ยเด็กชาย เอ นั้นอยู่ในลำดับที่สี่ ก็จึงไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลสำหรับบุตรตามระเบียบดังกล่าว ผู้ฟ้องคดีก็คือ แม่ของเด็กชาย เอ เนี่ย จึงได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่ง แต่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแจ้งยืนยัน คำสั่งเดิมนะครับ จึงได้นำคดีเนี่ยไปฟ้องต่อศาลปกครองนะครับ ทีนี้แนวคำวินิจฉัยของศาลนะครับ ศาลมีคำวินิจฉัยว่าข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่มีสิทธิ์เบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลสำหรับบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของตนเนี่ยได้เพียงบุตรในลำดับที่หนึ่งถึงลำดับที่สามเท่านั้น การนับลำดับบุตรเนี่ยให้นับเรียงตามลำดับการเกิดก่อนหลัง ไม่ว่าบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนั้นเนี่ยจะเกิดจากการสมรสครั้งใดหรืออยู่ในอำนาจการปกครองของตนหรือไม่ ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วย เงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของพนักงานส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ดังนั้นเนี่ยการที่ ผู้มีอำนาจนายกอบจ.ไม่อนุมัติให้ข้าราชการ ใช้สิทธิ์ดังกล่าวในการเบิกค่ารักษาพยาบาลของบุตรในลำดับที่สี่จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ศาลก็ เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยกับคำสั่งของนายกอบจ.เพราะว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายนะครับว่า ข้าราชการเนี่ยสามารถเบิก สวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลของบุตรเนี่ยได้เพียง สามคนนะครับ